ขอเชิญนะคะ พี่แป้ง พี่ Onnies พี่ปาทอง พี่คาโตะและพี่ Jasper Z
ขอเสียงปรบมือให้กับ guest cosplay ของไทยของเราด้วยครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตะกี้บอกอะไรวะขึ้นไป
ก็คือแบบมีการผลักดันกันเล็กน้อย
อะไรวะ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โอ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะพี่แบงค์เราหมดหน้าที่แล้วป่ะ
โอเคเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยื่นไม้ให้เดี๋ยวยื่นไม้ให้
คนนี้นี่คนนี้ต้องบอกว่าไอ้นี่เลยฮะ
โอ้โห
โอเค
เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวตามเขาเรียกนะตามพิธีกรรมของเราเนาะเดี๋ยวขอเชิญทั้ง 5คนนะคะด้านหน้าถ่ายรูปรวมกันก่อนสักรูปหนึ่งนะคะ
พิธีกรรม บูชา ด้านหน้าเลยจ้ะ ด้านหน้า
และเนื่องจากว่าเดี๋ยวเวทีจะ
เชิญฮะ
เดี๋ยว
เยอะเกินไปเดี๋ยวเหลือสองท่านนะคะเดี๋ยวมันขอตัวก่อน
เดี๋ยว ไม่ด้านหน้าเชิญ โอเคอ่ะถ่ายรูปรวมก่อน เนาะ
ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะวันนี้ guest ตัวแทนประเทศไทยของเราเนาะมีถึง5ท่านนะคะเริ่มจากพี่ Onnies นะคะพี่ Jasper Z นะคะคุณประทองนะคะพี่
เจ๊ปะทอง
แป้งนะคะแล้วก็คุณคัตโตะนั่นเอง
พี่แป้งอีเมล ครับผมโอเค เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว ไอ้ตะกี้คืออะไร
ขออนุญาตนะคะใครสวยสุดคะในนี้ใครสวยสุดให้อยู่ตรงกลางแล้วใครสวยสุด ใครสวยสุดที่อยู่ตรงกลาง โดนแกงซะแล้วอ่ะ
ไม่คือตะกี้
เดี๋ยวอันนี้คือเขารู้หน้าที่มากเลยนะยังไม่ได้เชิญบ้างแล้ว
ประมาณว่าฉันรู้หน้าที่ฉันเองรีบ
เดี๋ยวและที่สำคัญนั่งเก้าอี้
อ่ะ
MC ด้วย
โอเค อ่ะโอเคได้
ตอนนี้ก็ขอยึดเวทีเองแล้วกันขออัญเชิญลงเลยค่ะ
อะไรพี่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอขอโทษนะ ดิชีครับ
ค่ะ
ตะกี้เนี้ยจริงๆเนี่ยนอกจาก Onnies จะ
ใจเย็น
แย่งไมค์พี่แล้วนะฮะพี่ชอบคนนี้มากเลย
ค่ะแยกเก้าอี้ด้วย คนไหน
คนนี้ฮะ
คนนี้เขาทำไม
อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะคาโตะลุก
คะ
คาโตะลุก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 
ขอลุกหน่อย
ลุกลุก
พี่แบงค์อยากคุยด้วย
ลุก ลุก ฉันขอท่าตะกี้ให้แกอีกทีดิท่าที่แกโพสอ่ะฉันชอบมากเลย
ทำไม อะไร3 2 1
ข้างหน้าเวทีลูก เอ้า
อยากแกง
1 2 3
mini heart mini heart ถึก
สวย สวยสุดอ่ะ
สวยสุดต้องให้ตรงกลาง
โอเค
โอเคเดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับผมอ่ะขออนุญาตนั่งสัมภาษณ์นะฮะโอเคซึ่งจริงๆก็ไม่รู้สัมภาษณ์อะไรนะฮะก็พูดคุยกันเอาเองแล้วกันนะ5 คน
กินมาแล้วครับเรียบร้อย
อะไรนะ
ข้าวเช้ากินมาแล้วเรียบร้อย
ข้าวเช้ากินมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมฮะฉีดยายัง
เมื่อคืนนอนหลับสบายดีค่ะเมื่อคืน
อ๋อดีดีดี
เมื่อคืนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ผมก็ไทยมา
อ๋อก็คืออันนี้คือเป็นการขายผลงานใหม่แบบเนียนๆ
ฮาร์สติลนะครับเอฟเรียวนะครับบูธคัตโตะแต่ยังไม่มีมาในงานนี้ทำไม่ทันจริงๆครับ
เราสรุปว่ารู้หรือยังว่าสีกากีภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
สีกรม
ยอ
บอกเพื่อนคนนั้นด้วยสีกรมท่าไม่ใช่สีกรมธาตุ
สีกรมท่าใช่ ผมจะฟังไม่ทันก็อื่น
เนี่ยพี่แบงค์ก็บอกแล้วว่า MC ไม่ต้องแล้วเนี่ยเราลงกันเดี๋ยว
ไม่ จะบอกอะไรรู้ป่ะ สามคนนี้เขาคุยกันใช่ไหมคนนี้บอกอะไรรู้ป่ะ ฉันไปได้ยัง
ยังอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวไอ้สามสี่คนนี่ช่างมันเถอะอยากรู้คนนั้นน่ะทำไมเงียบครับ
ใช่ใช่
พูดไม่ทัน
หน้าใหม่ค่ะ ขออยู่เงียบๆ
อันนี้ถือว่าอยู่เป็นนะฮะ
อันนี้เป็น New Year New Me
เกรงใจพูดไม่ทันไงแต่คือสี่คนนี้คือแย่งกันไปแล้ว
ไม่คือสี่คนไม่ใช่คนเนี้ยตัดไปสามคนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยโอเคก่อนอื่นนะฮะเพื่อที่ว่าให้เพื่อนๆของเราเนี่ยรู้จักกันสักนิดนึงเนาะก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยสัมภาษณ์เอาไม่ใช่สัมภาษณ์แนะนำตัวเองเนาะแนะนำตัวเองก่อนเอาเริ่มจากน้องใหม่ก่อนละกันเนาะ
แนะนำตัว
ใหม่
โอเค
น้องใหม่ใหม่
เลยเหรอ ทำไม
ไม่
มาก
ไม่ให้รุ่นพี่เขาพูดก่อน
ไม่ได้เราต้องรับน้องเขาเรียกว่าการรับน้อง
ไอเนี้ยคือถ้าเกิดว่าให้ใหม่เขาพูด ไม่ทัน
เพราะว่า
โอเค
เดี๋ยวไม่ได้พูด
แนะนำตัวใช่ไหมคะ
อันนี้โอกาสสุดท้ายของเธอแล้วเชิญ
ค่ะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เจ๊ปลาทองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จบครับ
จบค่ะ จบแล้วค่ะ
โอเคครับผมตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ต้องมีอะไรก็ถึงบอกไงทำไมไม่ให้พี่รุ่นพี่เขาแนะนำตัวก่อนเราจะ
ได้เรา
จบแล้วโอกาสของเธอหมดแล้ว
ได้รู้
สั้นๆเราสั้นๆเราสั้นๆเราสั้นๆค่ะ
อ้าวโอเค
โอเคจบครับสั้นๆแล้ว
เดี๋ยวให้พูดยังไม่ทันพูดชื่อเลยใจเย็น
ต่อเลยต่อเลย เอาเหรอ
พี่ก่อน
เอาพี่แป้งนะคะ Emil Cosplayer ค่ะ
แกเหรอเอาตบมือได้
มีแฟนคลับ
เดี๋ยวใครยิงหางฮะ
เดี๋ยวใจเย็น
หยอกๆนะ
น้องๆที่กรี๊ดเมื่อกี้เดี๋ยวช่วยกรี๊ดให้ผมด้วยผมตัวเงียบ สวัสดีครับผมคัตโตะนะครับจากคัตโตะคอสเพลย์
พี่เซ่หนูถามคำเดียวยอมเปล่า
โอ้ย
อันนี้จะเป็นทางไสยศาสตร์นิดนึงนะคะพี่เซ่แจสเปอร์ซีนะคะ
พี่เซ่ยอม
ใครกรี๊ดงวดหน้าถูกหวยแน่นอนค่ะ
โอเคตอนนี้อย่าน้อยหน้า
พี่ออนเขามาขนาดนี้แล้วพี่ออนห้ามยอมนะ
ออนนี้คือ tier ตอนนี้สูงมากอะ
คนสุดท้ายนี่เครียดเนาะ
ที่สุดอะบอกเลย
ทุกคนคะขอความร่วมมือหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห
ทุกคนคะไม่ทราบ
เดี๋ยวไม่แกล้งเขาหน่อยเหรอ
ทุกคนคะทุกคนไปรับโดนัทกับกาแฟหรือยังคะ
นี่เขาช่วยโปรโมทงาน
มา แล้วโปรโมทให้เพราะว่าบอกเลยว่าวันนี้
พี่ออนแจกเหรอคะ
ยังไงฮะ
มาเร็วมากแต่วิ่งไปร้านกาแฟกับโดนัทก่อนเลย
ครับ
ก็คือ
เดี๋ยวนะมาเร็วมากคือไม่ได้มาทำหน้าที่ตัวเอง
ไม่ได้มาจัดบูธ
ไม่ได้แต่ง
มารับของ
โอเค
ตัว
ก่อน
เจ้าของฟรีสุดยอด
ใช่อย่างนั้นทุกคนอย่าพลาดนะแต่คิดว่าน่าจะไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่น่าจะเหลือแล้วตอนนี้
โอ้น่าสงสารเนาะ
ใช่ไหมยังไม่ได้กินเลย
อร่อยอร่อยมากอร่อยมากจริงอ่ะไม่ได้กินนะดิ
จริงเหรออร่อยจริงดิ ไม่กินไม่ทันนะ
ทุกคนไม่มีใครรู้
เสียงหัวเราะ
รู้
เสียงจะร้อง
พี่แป้งงงอยู่อธิบายพี่แป้งค่ะวันนี้เนี่ยงาน
โอเค
Maruya เนี่ยมีสปอนเซอร์จากทางสามย่านมิตรทาวน์นะคะสำหรับใครที่ใส่
ใช่
wristband เนอะก็
ครับผม
สามารถเอา wristband นะคะเรียกได้ว่าไปใช้เป็นส่วนลดเป็นของแถมนะคะตามร้านค้าแต่ว่ามีระบุอยู่เนอะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจ Maruya นะคะว่ามีร้านไหนบ้าง
ไปรับ อ่ะ ครับ ครับ อ่ะ ใช่ ไปเอาของฟรีแล้วเนี่ยร้านชื่ออะไร
คนนี้ได้ทั้งกาแฟแล้วก็โดนัทไปแล้ว
พูดชื่อได้ครับผม
คอติคอฟฟี่กับ
คลาสสิกคาเฟ่ครับโอเคชุ
ทอมฮอตันนะคะคอ
ของฮอตัน
ติคอฟฟี่อยู่ชั้น 4 นะคะทอมฮอตันอยู่ชั้น
ครับผม
1ค่ะ
ครับ
เป๊ะ
แค่ยื่น
ผม
มาก
wristband ที่เขาดูเขาก็ให้เลย
ครับผมให้เลยใช่ไหมฮะ
จริงๆตอนแรกไม่อยากให้พี่ออนขึ้นมาพูดเลยเพราะว่ากลัวจะมีคนไปแย่ง
ทำไมฮะ อย่างไรอ๋อมีไม่ทันใช่ไหม
เพราะว่ายังเหลืออีกอันหนึ่ง
เลยอันหนึ่ง
บุฟเฟ่ U&I
ทำไมฮะ
ตั้งใจไว้ว่าจะไปกินตอนหลังเลิกงาน
ยังไงฮะเขามีอะไรดีฮะ
เขามีไอศครีมฮาเกนดาสฟรี
เอาบอกพูดไป
เฮ้ยอันนี้ไม่อยากพูดใช่ไหมฮะ คัตโตะมีอะไรไหมฮะ
ผมไม่มีอะไรจะพูดการตลาดพวกพี่ก็ดีจริงๆยอม
ยอม
ครับคัตโตะคอสเพย์อยู่ตรงนี้ครับผม
พี่แป้ง เหมือนมีอะไรจะบอกพี่แป้งคะ
พี่แป้งไม่รู้พี่แป้งไม่รู้พูดอะไรเอาในมือเอาในมือ
ค่ะ
ไม่จะบอกว่าขอบคุณน้องๆที่เอาโดนัทมาให้นะคะ
โฆษณา
คือพูดในเฟซเมื่อวานว่าอยากกินโดนัทถ้าใครไม่กินอ่ะเอามาให้พี่ได้ถ้าใครเอามาให้พี่อ่ะ
มีแน่ล่ะ
วัน
พี่
นี้ได้ไปกี่ชิ้นละ
มีรางวัลให้6 ชิ้น
ก็อีกสักพักก็น่าจะประมาณ50อะค่ะเขาแจก 100 ใช่ไหมคะแพงก็น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปแบ่งเดวเดี๋ยวไปแบ่งเดว
เดี๋ยวหลั
อยู่บูธข้างพี่แป้ง
เดวบอกยังไม่ได้เลยบอกเดี๋ยวไปแบ่งให้เดี๋ยวไปแบ่งให้
งจากจบ event นี้อาจจะรบกวน
เดี๋ยว
medic แจกยาแก้ท้องอืดด้วย
เจ๊ทองอะไรนะเจ๊ทองอะไรนะบูธอยู่ข้างกัน
ก็บอกว่า อยู่บูธข้างกัน
ใช่ เดี๋ยวแบ่งกัน
อีกบูธหนึ่งโดนัทเต็มไปหมดเลย
อันนี้ได้อะไรยัง
อิจฉา อิจฉา
แบ่งเพื่อนด้วย
ก็เมื่อกี้ตอนพูดขึ้นมาก็คือแบบเฮ้ย
โดนัทเต็มเลยเนาะ
อ๋อ
อยู่ที่ฉันเนี่ยแหละ
แสดงว่ารู้สึกแปลกใจใช่ไหมพี่แป้งว่าทำไมมันทีมฮอตันอย่างเดียวเลย
โอเคเรามาที่คำถามถัดไปกันดีกว่าค่ะ
พี่ว่าไม่ต้องแล้วมั้ง
ใช่ปิดไม่ใช่ก็คือปกติเนี่ยถ้าเป็น guest ต่างชาติเราก็จะต้องถามใช่ไหมคะว่าแบบมาประเทศไทยกี่ครั้งแล้วนู่นนี่นั่น
อย่างไรฮะ อันนี้มาประเทศไทยกี่ครั้งแล้วฮะ
ไม่เรา
เอาไม่ใช่เหรอ
จะถามว่าแก๊งเนี้ยค่ะอยู่ในวงการคอสเพลย์
เอาอย่างนี้ดีกว่า
นานแค่ไหนแล้ว
ใครที่รู้ตัวว่าอยู่นานที่สุด
ยกมือ
ยกมือ
พูดอะไรออกมาคะนี่
ทำไมฮะ
เป็นเหล่าคอสเพลเยอร์หน้าใหม่ generation ใหม่ของวงการชัดๆ
รุ่นเบบี้บาบูใช่ไหม
เจน
รุ่นเบบี้บาบู
พี่พาบู ผมก็ต้องขอโทษแทนเกย์ครับเพลงผมด้วยนะฮะที่ไม่มีสาระนะฮะ
ทีมงานคะขอล่ามหน่อยค่ะ
มันขั้นมาถึงพูดภาษา
ไม่จะ แบบว่าพอจะแบบว่าบอกได้ไหมว่าแบบกี่ปีบวกๆอะไรอย่างงี้
อะไร กี่ปีบวก10 ปีบวกอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดไปออกงานมา
ยังไงฮะ
คู่กับน้องคนหนึ่งน้องบอกว่าผมเนี่ยคอสเพลย์มานานมากเลยพี่
ครับผม เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้น้องอายุ19น้องบอกผมคอสตั้งแต่ผมเด็กๆเลยพี่ผมอายุ 14พี่คอสเพลย์มานานกี่ปีแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวกันนะ ปัจจุบันเดี๋ยวนะปัจจุบันคือ19 ถูกไหม
อายุ 19เขาบอกเขาคอสมา 14
รู้คำตอบพี่เซ่เลยอ่ะรู้คำตอบพี่เซ่เลย
4โอเคเท่ากับว่า5 ปีอันนี้นานแล้ว
5 ปีนานมากเขาก็อันนี้เรื่องจริงแล้วเขาก็หันมาถามพี่ว่า
พี่เต้คิดยังไงฮะตอนนั้น
พี่แต่งคอสเพลย์มานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับผม
พี่ก็คิดในใจว่าโอ้น่าจะก่อนน้องเกิด
อย่างไร
แต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปเดี๋ยวน้องจะเดี๋ยวเราดูถูกเด็กรุ่นใหม่
แรงอ่ะแม่
อันนี้เขาเรียกว่าทุบอยู่ในใจมันทุบในใจ
แบบ มันทุบ อยู่ในใจเดี๋ยวเราไม่กล้าพูดไงเดี๋ยวเขาบอกว่าที่ดูถูกผมบอก5 ปีก็คนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แอบคิดไม่ได้ว่าโอ้ตอนที่น้องเขายังไม่เกิดอะยังไม่เกิดเลยอะ
50
เราเริ่มแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้นะฮะก็
ไม่ที่ถามว่ามากี่ปีแล้วเพราะว่าต้องบอกว่าพี่ๆที่อยู่ข้างบนเวทีเนี่ยเป็นผู้แบบว่าเป็นไอดอลแหละเนาะแล้วก็น้องๆหลายคนชื่นชมนะคะเป็นแบบว่าคอสเพลเยอร์ที่มีชื่อเสียงเคยไปต่างประเทศมาแล้วทุกคนเลย
ครับ ครับ ชลกิจเขาตา
เขาคัดจากอายุใช่ไหม
เขาคัดจาก
ไม่
บนเนี้ย
หน้าตา
หน้าตาเหรอ
หน้าตา
หน้าตาล้วนๆเลยค่ะพี่เท่
ตอนแรกที่เห็นรวมกลุ่มกันก็เริ่มคิดแล้วนะว่าอ๋ออายุสินะ
อันนี้เหยียบร้อย
อายุสินะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ลงกันเนี่ยคือเหยียบร้อย
จริงๆเขาเลือกจากที่แบบขึ้นมาแล้วเป็นพิธีกรเองแบบพิธีกร
ดูจากความสามารถ
อยากนะดูจากความสามารถว่า
ดูจากความสามารถเฮ้ยนิชิ
สามารถออกันได้
ลงเถอะ
ไปสวัสดี
ลงเถอะ สวัสดี นะ เราควรถามอะไรต่อวะ
อ๋อไม่เดี๋ยวอยากจะให้แต่ละคนนะคะแชร์หน่อยว่า
อ๋อ แป๊บนึง
จ้ะ
สามคนนี้ช่างมันเถอะ
สองคนยังไม่พูดเลยค่ะ
เอาทีหลังได้ปะ
อยากรู้อะไรเงี้ย
คำถามสุดท้ายปกติเนี่ยเราเชิญเกสจาก
อ้าว เดี๋ยวสรุปจะไม่ถามเขาเหรอ
เราไม่ตอบอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้เขาตอบคนแรกไง
อยู่กี่ปีอยู่กี่ปี
เอาเธอตอบก่อน
เดี๋ยวให้ตอบคนแรก
อยู่กี่ปีอยู่กี่ปีอยู่กี่ปีตอบก่อน
อยู่มากี่ปี
อยู่มากี่ปีตอบก่อน
ตอบก่อนเออตอบก่อนตอบก่อน
อย่าลืมเขาสิอย่าลืมเขา
อย่า เนียนดิอย่าเนียนดิเราอะ
เอ อเนี่ยผมตอบแทนแล้วผมถามแทนแล้วเนี่ยเอามา
โอเอ
ไม่ถึงพี่เช่หรอก
ไม่ถึงพี่เซ่หรอกเขาบอกไม่ถึงพี่เซ่
อ้าวเดี๋ยวเขาด่าเธอ
พี่ออล่ะคะ
พี่เช่เขาบอกว่าพี่เช่เขาเป็น
นี่อุตส่าห์เงียบเงียบ
ทำไมมันชิ่ง
ไอดอล
เงียบ
ไปทางนั้น
ยังไง
สมัยที่เพิ่งแต่งใหม่ๆพี่เช่เป็นไอดอล
สมัยที่เพิ่งแต่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะสมัยที่เพิ่งแต่งใหม่ๆพี่เซ่เป็นไอดอล
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่พี่เซ่เพิ่งแต่งใหม่ๆมีใครเป็นไอดอลคะ
น่าจะ
ขาวลึกมากเลยนะถ้าเราพูด
มัน
หันหน้าไปข้างๆ
มันพูดยากอะค่ะเขาน่าจะกลายเป็นฝุ่นไป เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยว
เลยเหรอ
แรงแม่
โอ้ช่วงนี้PM เยอะด้วยเนี่ย
โอเค
จ้ะแล้วอันนี้แหละฮะอันนี้อยากรู้
คำถามสุดท้าย โอเคพี่ออน
เดี๋ยวพี่แป้งเงียบมากเลยอะโอกาสนี้คืออะไรพี่แป้ง
พี่แป้ง
เราพี่แป้งมีประสบการณ์คอสเพลย์มานานกี่ปีแล้ว
ไม่ พี่เซ่
พี่จะหนีไม่ได้พี่
ไม่ เปล่าคือพี่เซ่ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะหน้าที่ของเขาคือขายของ
เขายังมุกบิดอยู่ข้างล่างไม่หยุดเลยแหละ
พอมากนะฮะคือถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มียาดมยาหม่องนะฮะสามารถมาที่บูธของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขายเองเดี๋ยวขายเองเดี๋ยวขาย
ยังไงฮะขายยังไงฮะ
เดี๋ยวขายเองไม่ได้ไม่ได้ตอนจบตอนจบ
อ๋อโอเคอ่ะพี่ คุณตอนนี้แหละฮะเขาเป็นมากี่ปีแล้วฮะ
อ๋อเราข้ามไปที่คำถามต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
โอเคคำถามต่อไปเลยฮะ
ได้เนาะเป็นแบบว่าอยู่มานานก็อย่างเงี้ยแหละค่ะโยนได้เลยโอเคไม่ต้องบอกว่าปกติเรามีเชิญคอสเพลย์เข้ามาเนาะแต่แก๊งเนี้ยต้องบอกว่าเป็นแก๊งของส่งออกประเทศไทยก็เลยจะถามว่าแบบ
โอเค จ้ะ ปกติเรา import อันนี้
ไปประเทศ
export
อยากให้ทุกคนแชร์สั้นๆนิดนึงค่ะว่าแบบไปประเทศใหม่ไหนมาประทับใจสุด
ขอสักหนึ่งประเทศ
ใช่ขอคนละหนึ่งประเทศห้ามซ้ำนะ
รอบนี้ขอห้ามซ้ำด้วย
ห้ามซ้ำด้วย
ห้ามซ้ำไอเราก็ไปไม่กี่ประเทศซะด้วยดิ
งั้นเดี๋ยวให้พี่คัน
อยากบอกว่าไม่เคยไปค่ะ
โอ๊ยจริงป่ะไม่เป็นไร
ทำไม
ไม่เป็นไรนี่ประเทศกรุงเทพ โอเคนะ
โอเคค่ะ
โกหกงวดหน้าหวยกินนะ
ตัวแทนประเทศกรุงเทพ
เอาเป็นงานที่ไปแล้วประทับใจที่สุดก็ได้
ที่ไปล่าสุดประทับใจก็ได้
โอเคอ่ะเจ๊ปลาทองก่อนเลยฮะ
ทำไมเป็นเราอีกแล้ว
ก็เมื่อ
เอ้า
เอาฉันโยนแล้วไงฉันโยนแล้ว
กี้บอกว่าจะให้ตอบก่อนไง
ใช่
ฉันโยนแล้ว
อ๋อโอเคโอเคก็เอาในไทยก่อนแล้วกันที่ไปแล้วรู้สึกประทับใจมากคือที่อีสาน
จ้ะ
ใช่ที่ขอนแก่นค่ะรู้สึกว่าที่นั่นกับที่นี่มันไม่เหมือนกันเลยสำหรับบรรยากาศงานคอสเพลย์เพราะว่าที่นั่นเขาจะมีอะไรที่มัน ไม่เหมือนกันอ่ะดังนั้นก็เลยอยากให้ใครก็ตามที่ไม่เคยไปงานคอสต่างจังหวัดอ่ะได้ลองไปงานคอสต่างจังหวัดดูเพราะมันจะไม่เหมือนของที่นี่เลย
ตรงนั้นเขามีเพลงม่วนๆด้วยปะ
เขาม่วนมากพี่
ใช่ไหม
เขาม่วนมาก
เขาจิกหัววิกแล้วก็วางอ่ะเราก็เต้น
ใช่ไหม
ที่เดี๋ยวนะคือถอดวิกแล้วก็แบบซัดเลย
อ่ะ ใช่เขาจิกหัววิกแล้วทุกคนคือหัวโล้นอ่ะทุกคนอารมณ์อย่างนั้นอ่ะแล้วก็เซิร์งเลย
ก็คือแบบเพลงมาก็คืออินเลย
อ่ะ
สุดยอดมากค่ะ
จ้ะ
อันนี้ใส่เซิงใส่ม่วน
ใส่สีม่วงนะฮะผมโอเคไอ้สามคนนี้ไว้ก่อนอ่ะ ดูเงียบนะเธอ
เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นที่เผลอเล่นที่เผลอ
อันนี้ฮะ โอเค UNI วางไว้ก่อนนะฮะเฮ้ยทำมาหากินก่อน
พูดดังเดี๋ยวมีคนไปต่อคิวโถเอ้ยคนอุตส่าห์ลืมไปหมดแล้ว
ทำมาหากินก่อนทำมาหากินเอ้ย เฮ้ยเวลา ช่วยกันมาหากินหน่อย
ถ้าชอบสุดน่าจะเป็นเวียดนามค่ะ
ทำไมฮะเวียดนาม
เพราะชอบกินเฝอมากเลยเฝออร่อย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานชอบกินเฝอ
อ่ะเอาเหรออ่ะต้องเกี่ยวกับงานเหรอ ก็ทุกที่ก็ทุกคนแฟนๆก็น่ารักไง
อ๋อ
ชอบการ์ตูนเหมือนกันหมด มันเป็นอะไรที่แบบ worldwide culture อยู่แล้ว ดังนั้นก็
Worldwide Culture
เรื่องของกินละกันเฝออร่อยจบ
โอเคดีฮะเฝออร่อยครับผม
โอเค
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ event cosplay เลย
โน
คุณรู้ไหมว่าเขาเป็น
นะฮะ
roommate กับผม แล้วคือผมอยากจะตื่นสายๆแต่คือแบบคีย์การ์ดอะคือกุญแจมันต้องแบบคือเราขี้เกียจลุกมาเปิดให้ไงเขาก็เลยต้องขุดผมจากที่นอนเพื่อไปกินเฝอด้วยทุกเช้า3 วัน breakfast คือกลับมาคือผมไม่กินเฝออีกเลยพอ
เดี๋ยว 3 วันนี่คือเจอเฝอ3 วัน
yeah
อะไรกับเฝอเธอ
Forever
อ๋อชอบ
ชอบ พี่ออนคะใช้ไมค์ค่ะใช้ไมค์
ชอบเฝอมากแล้วคือวันสุดท้ายแป้งไม่ยอมไปแล้วอ่ะ
ชอบเฝอมากเลย
ก็คืออืดไม่ไหวแล้ว
เจอ3 วันก็เบื่อไหม
คือหน้าพี่แป้งบอกมากอะ
ดูนะ
ฉันไม่ไหวแล้ว
อ่ะคราวนี้พี่แป้งฮะ นอกจากชอบเฝอแล้วชอบอะไรต่อฮะ
เอาประเทศอื่นใช่ไหม
ใช่
ก็ ที่เคยไปจริงๆ เราเคยไปเวียดนามกับอินโดค่ะ ก็เราจริงๆจริง ๆ ที่อินโดอ่ะก็ยังเป็นงานที่เราถือว่าเราประทับใจมากอยู่ เพราะว่ามันเป็นด้อมอันสุตา ซึ่งมันเป็นแบบว่ามันเป็นงาน only มันเป็นงานเล็ก ๆ ค่ะ แต่ว่ามันแบบมันอบอุ่นมากแล้วมันก็สนุกมากๆ
อ๋อ
เพราะว่าแบบทุกคนมาแล้วคือแบบเหมือนเราติ่งเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันคุย
แล้วเจอพักพวก
ใช่ใช่คือแบบกำแพงภาษาอะไรนั่นนี่คือแบบไม่มีเลยก็คือเปิดเกมเลยนี่จะมีตัวนี้มีตัวนี้อะไรนั่นนี่แล้วก็คือนั่งเล่นเกมกันอะไรเงี้ยค่ะ
อุกะอุกะกันแล้ว
คือกลายเป็นแบบ
โอเค
meeting แบบเล็กๆแบบน่ารักมากทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ
พี่คาโตะหนีไม่ได้แล้วค่ะคิวต่อไป
อุอ่ะเอาโทษโทษโทษเอาครับครับจริงๆเมื่อกลางปีผมไปซาอุ
ซาอุ
ใช่ใช่
ไปคาเพชรเหรอฮะ
ไม่มีใครซ้ำแล้วแหละคนเนี้ย
ไป แข่งขันน่าจะเป็นรายการเดียวพิเศษครับ
เอาไปแข่งขัน อ๋อเวอร์ไอ้นี่ป่ะ
World Cosplay Summit
Cosplay Summit
แต่จริงๆผมชอบญี่ปุ่นแหละที่ไปมา
ครับผม
พูดเฉยๆที่ไปซาอุ
เออโอเค
พูด
ไม่เรา
คืออยากจะบอกว่าเพิ่งไปซาอุมากลับจากWorld
อ๋อ
Cosplay Summit Exhibition ที่ซาอุดิอาระเบีย
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยไม่เกี่ยว
เก็บไว้เองครับเก็บไว้เอง
อันเนี้ยคือไม่ได้หลอกขิงเฉยๆ
อ่า จริงๆแต่จริงๆชอบญี่ปุ่นชอบญี่ปุ่น
ขิงเฉย คือหลายคนไม่ทราบนะฮะอันนี้ตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปแข่ง World Cosplay Summit นะฮะปีไหน
ปีที่แล้วค่ะมันชนะฉันค่ะ
อ๋อแขน
เออ แขน
ครับก็เป็นประเทศญี่ปุ่นครับก็ชอบ
ครับ สรุปจะซาอุหรือญี่ปุ่น
รายการ ก็ผมบอกว่าผมพูดถึงซาอุเฉยๆว่าจะขิงว่าไปมาแล้วอ่ะ
อย่าเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโกรธอย่า
ไม่ฟังนี่
เอออย่าให้พ่อขึ้นนะอย่าให้พ่อขึ้น
ขอโทษ ครับพี่
เล่นเลย
โอเคอ่ะต่อสาระแล้วสาระอ่ะ
ครับผมครับ ก็เป็นประเทศซาอุครับ World รายการ Cosplay Summit ครับ
ครับผม
แล้วญี่ปุ่นชอบอะไรญี่ปุ่นชอบอะไร
ญี่ปุ่นจริงๆ
ถ้าตอบ อาหารเหมือนเดิมจะให้ไปกองอยู่รวมกัน
ก็อยู่อีเฟอร์
ชอบบรรยากาศครับสภาพอากาศโดยรวมครับไม่ว่าจะหน้าไหนก็น่าไปทุก
ค่ะ
โอเค
ฤดูเลยครับ
ดิฉันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วฮะ
ใช่
เวลาหมดหรือยังนะยังใช่ไหมอ๋อยัง
ยัง
อีก1 นาทีฮะ
อ๋อชอบจริงๆชอบสิงคโปร์
ทำไมฮะ
กำลังซื้อสูง
รวย
รวย
แน่นอนมากจริง
รวย
ไม่จริงๆจริงๆมองในแง่ที่ว่า
โอเคไปก่อนสุด
เขาเป็นประเทศที่รู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้อง support creator อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีเหตุผล
เหมือนกับคนที่มางานในวันนี้ทุกคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุน
จ้ะ
creator ทุกท่านที่สร้างสรรค์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาอยากเห็นผลงานเราต่อไปอ่ะเขาก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องแบบว่าคอย
จ้ะ
support พวกเรานะอะไรอย่างนี้
โอเคก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบให้สายงานของเราเนี่ยเติบโตประเทศนี้คือเป็นที่น่าสนใจนะครับโอเค
ใช่ มันก็จำเป็นที่จะต้อง support กันแบบช่วยดันกันไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพอเราไปปุ๊บแล้วเรามาเห็นภาพงานที่ประเทศเราเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันกำลังค่อยๆแบบเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะอะไรอย่างนี้
โอเค ครับ โอเคก็
งั้นเพื่อเป็นการปิดท้ายให้เหล่าเพื่อนๆสามารถไป support ทั้ง 5 ท่านได้แจ้งเลขบูธหน่อยค่ะ
จ้ะ
สามารถไปเจอทั้ง 5 ท่านได้ที่ไหนบ้างคะ
ไม่ได้ฝาก บูธพวกแกอยู่ไหน
โซนด้านนั้นเลยค่ะโซนด้านนั้นเลยค่ะ
โอเค
เอางี้ 5
ง่ายๆแพ็คนี้นะฮะอยู่ตรงนี้เลย
คนอยู่ตรงนี้ค่ะเรียงไปเลยค่ะเรียงไปเลย
เรียง
นะ
เรียงไปเลย
เวทีตรงนี้แล้วลงไป
ทั้งแพ็คเลยฮะใช่ไหม
อันนี้ของผมเลย
เรียงไปเลย แวะทีละบูธเลยนะคะแวะทีละบูธเลย
แวะที่ละบูธ
ใช่ใช่ค่อยๆ
ใช่
ไม่เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเรื่องทำบุญเนี่ย
เออ
หยอดหนึ่งแอน
ไม่ใช่
หยอดบาทหยอดบาท
หย่อนได้หย่อนได้หย่อนได้
งั้นเดี๋ยว ไฮไลท์หน่อยว่าวันนี้แต่ละคนมีเขาเรียกนะ merchandise เด็ดอะไรบ้าง
ครับผมอันนี้ฮะ
เอาก่อนเหรอก็จริงๆแทบจะไม่ได้ปริ้นอะไรมาใหม่เท่าไหร่นะคะ
ใช่
เพราะว่าอยากมาแจกของมากกว่า
เฮ้ยอยากแจกของไม่ได้แจกฮะ
ดังนั้นก็แวะมาละกันแต่แจกของคือไม่ได้แจกให้นะกาชา
ครับผม อ๋อ
ก็คือยังต้องใช้ดวงอยู่
ยังไงวะ
ต้องใช้ดวงอยู่ไง
ก็
อ๋อโอเค
ต้องสุ่มว่าได้อะไร
ก็คือพกดวงมานะฮะไปที่บูธของพี่ Onnies ได้เลยนะครับผมพี่เซ่ครับ
ในเมื่อมีตัวแทนแห่งความดีแล้วต้องมีตัวแทนแห่งความชั่วนะคะบูธดิฉันเนี่ยมีเกลือมากมายมาแบ่งปันกันเค็มนะคะใครที่อยากจะวัดดวงก็ไปที่บูธได้เลยกาชาแล้วก็มีโปสเตอร์โปสการ์ดมากมายก็ไปดูได้
ครับผม ครับผม โอเคไปมากันเก็บ เชิญ ครับผม โลกไตถามหาต้องหาพี่เซ่นะครับผม
มีเมนทอส
ค่ะ
โอเคครับ
หรือเปล่า
เพียบ วันนี้เพียบ
เป็นทอนเป็น
ขั้นต่ำ80 อัน
ขั้นต่ำ80อันนี้หมายถึงอะไรของกา
เป็น ใช่
แจกลูกอมแจกลูกอม
โอเค
ไม่ใช่รางวัลไม่ใช่รางวัลแน่นอน
ลูกอม มีรางวัลนะครับผม
เรือแบบว่าใครปากว่างๆ
ค่ะ
ของดีน้อยสุดนะฮะพี่คัตโตะครับ
ครับผมผมมีเซตเคียวมูชุดใหม่นะครับก็เพิ่งไปถ่ายมานะครับก็รับรองความแซ่บ
แซ่บเลยเหรอ
ผมเห็นรูปแบบที่เขาแบบนี่ละ
อ๋อ
มันแซบยังไงมันแซบยังไงมันมีพริกโปรยอยู่บนอะไรอย่างงี้ไหม
ฟ้า เอ้ย ใช่ก็ตอนนั้นอะไรอ่ะ ใช่ใช่แล้วก็มีกาชาครับแม่อาจจะไม่เค็มเท่าไหร่
ครับผม ครับ
ใช่ใช่
ครับไม่เค็มแต่แซ่บแน่นอน
แซ่บ
โอเค
แซ่บเลย
ครับผมแซ่บนัวครับผม
ค่ะต่อไปของพี่แป้งค่ะ
พี่แป้งครับขายของฮะ
ก็รอบนี้นะคะมี photo set กับโปสเตอร์นะคะทั้งหมด8เซตที่ทำมาใหม่อะค่ะพอดีไม่ได้ทำนานแล้วก็คือ3เดือนก็คือรวบมาแล้วก็แบบทำทีเดียวเลยค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทำตาม request ก็คือมีทั้งเข็มกลัดนะคะเป็นแบบสุ่มแล้วก็มีสิ่งนี้ค่ะ
ครับผม อันนี้จำหน่าย
หยิบขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกใช่รอบนี้คือ
ไม่แจกจำหน่าย
มี
ครับผม
40 ชิ้นค่ะมี 40ชิ้นตอนนี้ไม่รู้ยังเหลืออยู่ไหม
ครับ ครับ มีใครซื้อยังฮะของพี่แป้งซื้อแล้วนะฮะโอ้แฟนคลับแน่นอนจริง
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว อย่าลืมอ่านฉลากข้างๆด้วยนะคะตั้งใจเขียนมากๆเลยค่ะ
อ๋อเขียนเองเลย
น้องเขียน
อ๋อ
พี่อย่าเพิ่งเฉลยดิ
แต่ว่าเราช่วยกันแบบเราดูแล้วแบบเฮ้ยอันนี้มันยังแบบมันยังปั่นไม่พอเราต้องเติมเข้าไปอะไรอย่างนี้
พี่แป้ง พี่แป้งย่อคำไงพี่แป้งย่อคำฉันน่ะตั้งใจสั่งให้น้อง
พี่แป้ง
อ๋อ
เขียน
ส่วนประกอบ
ฉันตั้งใจสั่งให้น้องเขียน
สั้นๆสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนว่ายาดมสมุนไพรสูตรเพื่อนรัก
โอเค
สูตรเพื่อนรัก
ใช่เพราะว่าอันนี้คือทำตามธีมของคุณอรุณาชุนค่ะเขาจะแบบว่าเป็นคนแบบ เพื่อนเราเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอะไรนั่นนี่อะไรเงี้ ย
Friend zone friend zone
friend zone friend zone ใช่
ดมไปซะ friend zone นี่ โอเคท่านสุดท้ายค่ะพี่ปลาทองค่ะ
ค่ะจริงๆก็เดี๋ยวมีพวก photo set ปกติ แล้วก็ล่าสุดก็คือเอามางานนี้เป็นครั้งแรกก็คือ photobook นะคะ
โอ้ก็
ไม่เคยออกมาก่อนเลย
พอจะบอกได้ไหมว่าในนั้นแบบคาอะไร
ก็เป็นตัวละครฟอนเทนผู้หญิงทั้งหมดเลยของ Genshin Impact นะคะใช่ที่ปั่นมา
ว้าวโอเคก็ใครเป็นสายเกนชินนะคะแล้วก็อยากจะติดตามผลงานพี่แป๊ะพี่
ปลาทอง
ปลาทองโอ้ยตายติดกันปอปาปอปาพี่ปลาทองนะคะก็แวะไปที่บูธได้ก็วันนี้นะคะขอขอบคุณพี่ๆทั้ง5ท่านนะคะ
ครับผมโอเคนะฮะก็วัน
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหมูเอ้ยถ่ายรูปหมูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
หมู ใครคือหมูอย่างนั้นเหรอคะ
อ๋อ ขอโทษครับผมเสียใจฮะ ขอโทษครับผมวันนี้นะฮะเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากบุคคลสำคัญของงาน Maruya ของเรานะครับก็ จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะที่จะมามอบของที่ระลึกให้กับ guest cosplay ของเราทั้ง5ท่านนะฮะในวันนี้นะฮะขอเรียนเชิญนะฮะคุณกรันนิธรรมนะฮะพี่ก้าวของเรานะครับผมก็ Business Development นะครับจากบริษัท XT Event ผู้เจ้าของงาน Maruya ของเราขึ้นบนเวทีมอบของที่ระลึกให้กับ guest cosplay ของเราทั้ง5ท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับ โอเค นะฮะ วายอครับ โอเค โอเคเดี๋ยวก็ ให้แต่ละท่านนะฮะยืนไปยังไงจะมอบยังไงดี โอเคขอเชิญสาวสวยนะฮะขึ้นมอบดอกไม้นะฮะแล้วก็ จะมี gift set ด้วยหรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหม โอเค อันนี้
โอเคค่ะแล้วก็นอกจากดอกไม้นะคะที่ระลึกจากทางงานแล้วนะคะก็สปอนเซอร์ใจดีของเราฮาร์บีเนาะก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะค่ะ
ครับ ใช นะฮะอันนี้เป็นของที่ระลึกนะครับก็เป็นดอกไม้แทนใจจากงาน Maruya ของเรานะครับที่ให้กับ guest cosplay ทุกท่านที่ร่วม
โอเคค่ะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวพี่ก้าวเชิญถ่ายรูปนะฮะ นิดนึงนะฮะอ้าววันเดือนปี 1 2 3อีกสักหนึ่งรูปนะครับกันผ้าเนาะกันผ้าเนาะ โอเค เรียบร้อยเนาะทีมงานเดี๋ยวกล้องวิดีโอของเรานิดหนึ่งนะครับ โอเคในวันนี้นะฮะก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ guest cosplay ของเราทั้ง5ท่านด้วยครับแล้วก็พี่ก้าวกำลังที่ทำด้วยครับ นะครับ Business Development จากบริษัท X10 Event ของเรานะครับเจ้าของงาน Maruya นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเลยนะคุณ Onnies พี่ Jasper Z นะครับคาโตะพี่แป้ง Emil Cosplayer และแน่นอนครับเจ๊ปลาทองคร
เยั
บ
้ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับ